สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่คือ DigiLife ครับ ให้ชีวิตดิจิทัลเป็นเรื่องง่ายครับ พบกันแบบนี้ครับ ทุกวันจันทร์อังคาร ห้าทุ่มถึงห้าทุ่มครึ่งครับ คุณผู้ชมอยู่กับผม อู at spin nine ครับ
ผมแก่แอด nuttaputch ครับ
ครับผมตลอดครึ่งชั่วโมงของรายการของเรานะครับ คุณผู้ชมนะครับ อย่าดูอย่างเดียวนะครับ ส่งเข้ามาพูดคุยกับเราผ่านทาง Twitter แอท DigiLife TV ได้ครับ
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช DigiLife TV ครับ
สำหรับรายการวันนี้นะครับ คุณผู้ชมนะครับ จะได้เจอกับหุ่นยนต์ปลาที่ว่ายน้ำได้จริงๆครับ
แล้วก็อัปเดตนะครับพฤติกรรมน่าสนใจของคนไทยกับโลกออนไลน์ครับ
ครับผมการมินนะครับเปิดตัวสายรัดข้อมือฟิตเนสนะครับต่อไปเราฟิตเนสเนี่ยก็จะมีการเก็บค่าต่างๆผ่านทางสายรัดข้อมืออัจฉริยะตัวนี้ครับ
แล้วก็คนชอบแอปนะครับวันนี้รวมแอปทำเซลฟี่น่าสนใจมีอะไรบ้างนั้นรอติดตามกันได้แต่ตอนนี้พักกันสักครู่ครับ
กลับเข้าสู่รายการ DigiLife นะครับวันนี้นะครับเรามีเรื่องอะไรมาอัปเดตกันบ้างในโลกของเทคโนโลยีนะครับไปติดตามกันได้กับช่วงนี้ครับ DigiLife Update สนับสนุนโดยโครงการ ดี แท็ก Accelerate Accelerate Your Success Connect with the World อัปเดตแรกนะครับหุ่นยนต์เนี่ยหลายๆ
อืม
สถาบันวิจัยนะครับพยายามที่จะพัฒนาหุ่นยนต์ออกมานะครับหุ่นยนต์ที่เขาพัฒนากันออกมาที่เราเห็นกันเยอะๆเลยเนี่ยก็คือเป็นหุ่นยนต์แบบไม่ว่าจะเป็นหุ่นยนต์แขนแขนกลนะครับหรือว่าหุ่นยนต์ที่เป็นตัวคล้ายๆเป็นตัวคนนะครับ
ฮะ อ่ะฮะ ครับ อาซิโมอ่ะอาซิโม
อะไรอย่างนี้นะครับหุ่นยนต์พวกนั้นเนี่ยเรียกว่า rigid body หรือว่าหุ่นยนต์แบบร่างร่างแข็ง
อ่ะฮะ
นะครับก็มีการทำกันเยอะนะครับแต่ว่าหุ่นยนต์อีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่มีการพัฒนากันยังไปได้ไม่มากนักนะครับเป็นหุ่นยนต์ที่พัฒนายากมากๆนะครับก็คือเป็น
ครับ
soft body robot หรือว่าหุ่นยนต์ที่แบบมีร่างกายที่อ่อน
อืม ฮะ
นะครับ เอ็ม ไอ ที นะครับประสบความสำเร็จนะครับในการพัฒนาหุ่นยนต์ปลานะครับปลาที่ว่ายน้ำได้นี่แหละทำหุ่นยนต์ออกมาเป็นรูปปลา
เดี๋ยว
คือเราลองคิดภาพดูก็ยากมากแล้วอ่ะ
มันเดี๋ยวเราต้องต้องบอกคุณผู้ชมนิดนึงนะครับมันไม่ใช่แบบเหมือนที่เราเห็นแบบว่าเอามาไหว้ในไอ้ตัวของเล่นอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้นนะ
ฮะ ไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ใช่อย่างนั้นนะ
นะครับเป็นหุ่นยนต์นะครับที่มีรูปร่างเหมือนปลานะครับแล้วก็เป็น soft body robot ด้วยนะครับเขาพัฒนาอย่างนี้ครับผมเขาบอกว่า body เนี่ยหรือว่าตัวปลาเนี่ยทำมาจาก soft silicone
ฮะ
นะครับก็คือเป็นซิลิโคนที่แบบว่าอ่อนได้สามารถพับได้
ครับ
นะครับแต่ว่าเลียนแบบปลาจริงๆนะครับปลาจริงๆเนี่ยถ้าเกิดเราสังเกตนะครับส่วนหางของมันเนี่ยก็คือเป็นส่วนที่อ่อน
อืม ฮ ฮะ
ส่วนตัวหัวเนี่ยจะเป็นส่วนที่แข็งของตัวปลา
อืมอืมใช่
นะครับเพราะฉะนั้นส่วนของหัวปลาเนี่ยนะครับไม่ใช่หัวปลาหม้อไฟอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ไม่ใช่ฮะ
ส่วนของหัวปลาที่เขาพัฒนากันเนี่ยนะครับก็จะมีตัวของวงจรอยู่ข้างใน
อืม
แบตเตอรี่อยู่ข้างในนะครับแล้วก็ใส่เคสที่เรียกว่ากันน้ำได้
ฮะ
นะครับสามารถที่จะมีวงจรที่สามารถเชื่อมต่อแบบไร้สายออกมากับโลกภายนอกเพราะปลาตัวนี้เวลาอยู่ในน้ำ
ครับ
นะครับจะเอาสายไฟแหย่ลงไปก็ไม่สะดวกนะครับก็จะต้องติดต่อกันแบบ
ครับ
wireless นะครับตัวนี้เนี่ยเขาประสบความสำเร็จในการทำ
อืม
soft robot นะครับออกมาเลียนแบบเหมือนปลาจริงๆเลยนะครับไม่ใช่ว่าใส่มอเตอร์เข้าไปหมุนมอเตอร์แล้วปลาก็ไถไปแท็กไปอย่างนั้นไม่ใช่นะครับแต่ว่าตัว
ฮะ ครับ ว่ายได้
body ของมันเนี่ยวงจรเนี่ยนะครับใช้ระบบการอัดอากาศแล้วก็ปล่อยอากาศคล้ายๆกับการเคลื่อนไหวจริงๆของปลา
ครับ
เวลามีการมีแรงอัดอากาศที่อยู่ในตัว body ของปลาเนี่ยจะทำให้หางของปลาเนี่ยสามารถพับได้
อืม ฮะ
หรือว่าสามารถที่จะที่จะสะบัดเพื่อให้ปลาเนี่ยเคลื่อนที่ไปข้างหน้าหรือว่าควบคุมให้มันเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาได้เหมือนกับเราปลาว่ายน้ำจริงๆอ่ะแต่ว่าเป็นหุ่นยนต์
คือไม่ใช่มามอเตอร์มาปั่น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 ไม่ใช่อย่างนั้นนะ
นะครับนี่ถือว่าเป็นความก้าวหน้ามากๆนะครับในวงการของหุ่นยนต์
ฮะ
นะครับแล้วก็พัฒนาออกมาสำเร็จแล้วนะครับวิธีการทำงานของมันเนี่ยพอเราส่งตัวปลาเนี่ยลงไปอยู่ใต้น้ำ
ฮะ
นะครับตัวเครื่องคอมพิวเตอร์สามารถที่จะควบคุมมันได้ครับก็คือส่งสัญญาณเข้าไปนะครับให้มันว่ายไปข้างหน้าพอส่งสัญญาณให้ว่ายไปข้างหน้าเนี่ยวงจรในตัวปลานะครับก็จะควบคุมการปล่อยหรือว่าอัดอากาศเนี่ยให้ตัวปลาเนี่ยเคลื่อนที่แบบลักษณะที่จะว่ายไปข้างหน้า
ครับ
นะครับรวมถึงสามารถที่จะสั่งให้มันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหรือว่ากลับหลังได้เลย
ฮะ
นะครับหุ่นยนต์แบบนี้เนี่ยพัฒนายากมากแล้วก็เขาคือเรียกว่าดีใจมากๆที่ประสบความสำเร็จในการพัฒนาหุ่นยนต์ตัวนี้ออกมา
อัปเดตถัดไปนะครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่ผ่านมานะครับบริษัท Accenture นะครับซึ่งเป็นบริษัทเรียกว่า Consulting ระดับต้นๆของโลกนะครับก็มาแถลงข่าวประเทศไทยนะครับว่าเขามีการทำ research ใหม่ล่าสุดว่าเรื่องของพฤติกรรมผู้บริโภคนะครับที่เปลี่ยนไปจากการที่มีเข้ามาของโลกดิจิตอลนะฮะโดยที่โฟกัสไปที่ประเทศไทยคือจริงๆก็ทำทั้งโลกกันแหละฮะแต่ว่ามี Data ประเทศไทยมาเปิดเผยซึ่งผมก็ไปอยู่ในงานนั้น
ครับ
และมี Data น่าสนใจเยอะมาก
อืม
จะขอหยิบมาเล่าให้ฟังนิดนึงครับเล่าเสร็จแล้วปุ๊บนะครับคุณผู้ชมคิดตามว่าคุณเป็นแบบนั้นหรือเปล่า
อืม
เขาบอกอย่างนี้ฮะเขาบอกว่าการที่โลกดิจิตอลเข้ามาเนี่ยโซเชียลมีเดีย Facebook ออนไลน์อินเทอร์เน็ตต่างๆเนี่ยฮะทำให้คนเนี่ยเริ่มมีอ่าเรียกว่าทัศนคติในการที่จะเข้าถึงสินค้าบริการเนี่ยเปลี่ยนไปจากเดิมเขาบอกว่านะฮะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของคนไทยนะฮะ
เก้าสิบเก้า เลยเหรอครับ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะฮะเขาบอกว่าต้องบอกเป็นเป็นเป็นทำโพลนะ
ครับ ฮะ
ทำโพลแล้วให้คนตอบ
อืม
เขาบอก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเขาบอกว่ามีการใช้ช่องทางออนไลน์อย่างน้อยหนึ่งอัน หนึ่งช่องทางในการติดต่อกับติดต่อกับสินค้าหรือบริการนะครับน่าสนใจนะแปลว่าเกือบทุกคนมันใช้กันนะแต่ผมว่าน่าจะเป็นพวกคนออนไลน์
อืม ครับ อืม
นะครับนอกจากนั้นนะฮะก็คือว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ข้อมูลจากโซเชียลมีเดีย
อันนี้คือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยของผู้ใช้บริการอินเทอร์เน็ตในประเทศไทยนะครับคือต้องบอกว่าคนที่เข้าเข้าใช้บริการอินเทอร์เน็ตแล้ว
ผมแชร์เรื่องขำๆให้ฟังนิดนึงก่อนเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหาอย่างนี้นะฮะคนทั้งโลกค่าเฉลี่ยค่าเฉลี่ยนะครับคนทั้งโลกบอกว่า สมมติซื้อสินค้ามาสินค้าแย่ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จะบอกคนอื่น คนทั้งโลกเฉลี่ยทั้งโลก คนไทย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บอกว่าเดี๋ยวฉันจะบอกคนอื่น
คือ
คือสูงกว่าค่ามาตรฐาน
คือเหมือนกับว่าซื้อมาแล้วต้องอวดต้องถ่ายรูปโชว์นิดนึงหรือว่ามีการโพสต์ข้อความบอกนิดนึงว่าซื้อมาแล้วนะ
อ่า ใช่แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหาถ้าเกิดสมมติว่าเช่นนะฮะซื้ออ่าซื้อมือถือมามือถือพังมือถือมือถือพังเนี่ยนะครับ
ครับ
เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของคนทั้งโลกบอกว่าเดี๋ยวจะบอกคนอื่น
ครับ
คนไทย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บอก
บอกคนอื่นนะครับบอกว่ามีปัญหา
ใช่ฮะบอกคนอื่นนะฮะ และ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของคนทั้งโลกบอกว่าจะเปลี่ยนจะเปลี่ยนไปใช้คนอื่นคือสมมติสมมติแบรนด์นะสมมติตัวอย่างนะฮะใช้ Apple มา iPhone พัง ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ บอกว่าเดี๋ยวเปลี่ยนไปใช้ Android
อืม
คนไทย เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับมากคือของใช้ค่าเฉลี่ยทั้งโลก ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ คนไทย เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับบอกว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยน
อืม
แต่มันเด็ดสุดอันนี้ฮะมันเด็ดสุดอันสุดท้ายนะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณมีเรียกว่ามีปัญหาการใช้งานบริการนะครับคนทั้งโลกเฉลี่ย ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ บอกว่าเดี๋ยวจะมีการโพสต์ negative comment คือเรียกว่าเป็นการแบบไปโพสต์บนแบบตามฟอรัมโพสต์ตามพันทิปตามเว็บบอร์ดต่างๆอย่างเงี้ยนะครับเพื่อบอกว่าเฮ้ยฉันไม่ฉันรู้สึกไม่ดีอย่างนี้นะฮะ แต่คนไทยครับ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ฮะ
อืม
มากกว่าค่าเฉลี่ยทั้งโลกสองเท่าครับ
ครับ
มากกว่าทั้งสองเท่าน่าถึงถึงเป็นเรื่องน่าตกใจมากครับถ้าเกิดดูทั้งหมดแล้วนะฮะพูดกันขำๆนะครับจะบอกว่าคนไทยขี้ฟ้องฮะ
ขี้ฟ้อง
คนไทยขี้ฟ้องฮะคนไทยขี้ฟ้องมากและน่าสนใจมากกว่าครับคือ
ครับ
Accenture บอกว่าคนไทยมีอัตราการใช้โซเชียลมีเดียที่มากกว่าอัตราค่าเฉลี่ยของค่าทั้งโลก
อืม
ข้อมูลนี้จริงๆแล้วแบบเยอะมากนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปแชร์ใน digilife dot ที วี แล้วกัน
ครับผม
นะครับเอามาฝากก่อนพื้นฐาน
ครับ
ครับ
อัปเดตสุดท้ายนะครับมาดูนะครับว่าอุปกรณ์ใหม่
ฮะ
ล่าสุดเลยนะครับ Garmin นะครับเพิ่งเปิดตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะครับไปสดๆร้อนๆนะครับที่งาน Mobile World Congress ที่ผ่านมานี่แหละ
ครับ
นะครับเป็นสายรัดข้อมือนะครับหรือว่า Fitness Band นะครับที่มีหน้าจออยู่ข้างบน
ฮะ
นะครับโดยที่ตัวนี้เนี่ยเขาเน้นที่สำหรับคนที่ใช้งานฟิตเนสโดยเฉพาะนะครับแต่ว่าคนทั่วไปก็ซื้อมาใช้ได้ไม่ว่าจะเป็นการนับก้าวนะครับตอนนี้เนี่ยหลายๆค่ายก็พยายามเอามาใช้ละพวกตัวนับก้าวนะครับไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของ
ฮะ
fitness band ก็ดีหรือว่าเป็นคลิปที่เอาไว้หนีบกางเกงก็ดีนะครับก็จะนับได้ว่าวันนี้เนี่ยเราเดินไปแล้วกี่ก้าวนะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับของ
ฮะ
Garmin เนี่ยมีชื่อว่า Vivo Fit นะครับนอกจากที่จะนับก้าวเดินของทุกคนได้แล้วนะครับในทุกวันเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะวัดปริมาณแคลอรี่ได้ด้วย
ครับ
นะครับวัดปริมาณแคลอรี่ได้สามารถตั้งเป้าหมายการเดินได้สมมติว่าโดยเฉลี่ยแล้วคนเราเนี่ยสามควรที่จะเดินนะครับในทุกวันเนี่ยสักประมาณวันละ หมื่นเก้าพัน
ฮะ
นะครับเราอาจจะตั้งเป้าไว้ หมื่นเก้าพัน นะครับแล้วมันก็จะคอยบอกเราครับว่าวันนี้เราเดินไปแล้วกี่ก้าวนะครับควรจะไปเดินเยอะกว่านี้ได้แล้วนะครับแล้วก็จะมีแถบครับเรียกว่า move bar ตัวนี้ผมชอบมากเลยก็คือแถบที่บอกว่าเป็นไฟสีแดงๆตรงนี้นะครับ
อืม
move bar เนี่ยถ้าเกิดเราไม่ได้ขยับเคลื่อนที่ลุกขึ้นไปเดินเนี่ยสักชั่วโมงหนึ่งนะครับจะมีแถบ move bar เนี่ยติดขึ้นมาครับหนึ่งแถบ
เพื่อบอกคุณว่า
สมมุติว่า คุณนั่งทำงาน
ฮะ
บางทีเรานั่งทำงานออฟฟิศนะครับไม่ได้เดินไงฮะ
อืม
หนึ่งชั่วโมงแถบไฟสีแดงขึ้นครับหนึ่งแถบแปลว่าคุณนั่งไปแล้วหนึ่งชั่วโมง
ฮะ
นะครับแล้วก็จะมีอีกสี่แถบย่อยๆนะครับจะขึ้นมาอีกทุกสิบห้านาทีนะครับก็คือหนึ่งชั่วโมงสิบห้านาทีขึ้นมาอีกแถบหนึ่งนะครับถ้าเกิดครบขึ้นแบบครบเต็มเลยเนี่ยแปลว่าคุณไม่ได้ลุกไปไหนเนี่ยมาสองชั่วโมงแล้วนะครับคุณจะลุกไปเดินได้แล้วนะครับลุกไปเข้าห้องน้ำบ้างหรือว่าไปแบบไปยืดเส้นยืดสายบ้างเพราะว่านั่งนานๆเนี่ยก็ไม่ดีต่อสุขภาพนอกจากนี้นะครับก็สามารถที่จะวัด
ฮะ อืม
heart rate หรือว่าอัตราการเต้นของหัวใจได้แต่ว่าตัวนี้ต้องใช้ร่วมกับอุปกรณ์ในการวัด heart rate โดยเฉพาะนะครับหรือว่าที่จะเป็นสายรัดหน้าอกนะครับก็คือเราจะติดสายรัดหน้าอกไว้นะครับแล้วก็แทนที่จะต้องแกะมาอ่านค่า
ฮะ อืม
นะครับก็ติดไว้แล้วก็ตัวที่ตัว Vivo Fit เนี่ยก็จะสามารถที่จะอ่านค่าได้เลยแบบไร้สายดูฟีเจอร์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยคุณผู้ชมอาจจะรู้สึกว่าก็เหมือน
ครับ
fitness band ทั่วไปนะครับยี่ห้ออื่นก็มีขายเยอะแยะ
อืม ฮะ
นะครับขายกันมานานแล้วด้วยทำไมเพิ่งมาเปิดตัวนะครับ Garmin นะครับมาดูฟีเจอร์เพิ่มเติมนะครับกันน้ำกันฝุ่น
ใช่ โอ้อันนี้ work เลย
เพราะว่าฟิตเนสนะครับ
ใช่ฮะ
ไม่ใช่กันน้ำกันฝุ่นแค่น้ำหกใส่แต่ว่ากันน้ำลึกห้าสิบเมตรคือเรียกว่าใส่ว่ายน้ำได้ใส่ดำน้ำได้
คือคือต้องบอกว่าอันนี้คือแบบว่าลงไปว่ายน้ำจริงๆจังๆ
อ่าหรือว่า
ใส่ไปเลยไม่ต้องถอด
อาบน้ำไม่ต้องถอด
อ่ะฮะ
นะครับเพราะตัวนี้การันตีเลยว่ากันน้ำกันฝุ่นแต่ที่เด็ดสุดๆเลยนะครับอุปกรณ์ส่วนมากนะครับที่เป็นสายรัดข้อมือเนี่ยแบตเตอรี่จะอยู่ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ฮะ
ถ้าชาร์จเนี่ยก็จะอยู่ได้อาทิตย์หนึ่งต้องถอดมาชาร์จ
ห้าวันก็เก่งแล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ย
ห้าวันก็เก่งแล้วนะครับบางค่ายเนี่ยต้องแทบจะต้องถอดมาชาร์จกันทุกวันนะครับ
อ่า
Garmin Vivo Fit ครับชาร์จครั้งเดียวครับอยู่ได้หนึ่งปี
แบตเขากี่มิลลิแอมป์แหละฮะแบตแบตเขาเป็นอะไร
เพราะว่าเพราะว่าหน้าจอของเขาไม่ใช่หน้าจอแบบแบบที่ที่ใช้ไฟเยอะ
คือไม่ใช่ไม่ใช่แบบว่าเป็น แอล อี ดีไม่ใช่อะไรอย่างนั้นด้วยนะครับ
ไม่ใช่อย่างนั้น นะครับก็คือนอกจากกันน้ำกันฝุ่นแล้วเนี่ยแบตเตอรี่เนี่ยชาร์จครั้งเดียวอยู่ได้หนึ่งปีนะครับแต่ก็ก็สักเดือนหนึ่งคุณก็มาชาร์จทีนึงก็ดีนะ
นะฮะ ฮะ คุณคุณคุณก็คงต้องกลัวๆหน่อยแหละนะ
นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือที่เปิดตัวไปเมื่อปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับเขาก็ประกาศแล้วว่าจะวางขายในประเทศไทยนะครับปลายเดือนนี้นะครับปลายเดือนมีนาคมนี้ในราคาชิ้นละ
อืม
สี่พันแปดร้อย บาทเปิดราคาในไทยแล้วด้วย
ราคาก็ถือว่าไม่ได้อ่าไม่ได้แรงมากเพราะว่าจริงๆถ้าเกิดว่าไปดูพวกอุปกรณ์อ่าไอที่เป็นพวก
อืม
smart band พวกนี้นะฮะก็ราคาเนี่ยฮะ
ครับ
สี่พันเก้าร้อย บาทอะไรประมาณเนี้ย
ครับผมตัวนี้เนี่ยคาดว่าเร็วๆนี้เราคงจะได้ตัวอย่าง
อืม มารีวิวเนี่ยนะ
นะครับมาทดสอบกันนะครับเดี๋ยวเราเอามาให้ดูกันว่ามันเจ๋งขนาดไหนนี่
นะครับ
นะครับ
นี่คือช่วงที่จะอัปเดตนะครับเดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งแล้วมาช่วงที่สองนะครับเป็นช่วงของแอปโฟกัสครับ
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ DigiLife นะครับช่วงนี้นะครับเช่นเคยครับคุณผู้ชมนะครับหยิบเอาสมาร์ทโฟนนะครับหรือว่าแท็บเล็ตนะครับที่มีอยู่นะครับเดี๋ยวแนะนำแอปพลิเคชันดีๆนะครับแล้วเราดาวน์โหลดไปพร้อมๆกันเลยนี่คือช่วงที่เรียกว่าแอปโฟกัส
อืม แอปโฟกัส
สนับสนุนโดยฟิล์มกันรอยโฟกัส ทัชแล้วใช่ โดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต แอปโฟกัสนะครับ เรามาแนะนำแอปพลิเคชันกัน แล้วก็ล่าสุดเลยนะครับ
อืม
เรียกว่าเป็นเทรนด์มากๆ
ฮะ
ก็คือมีดาราฮอลลีวูดในงานออสการ์เนี่ยนะครับถ่ายรูปเซลฟี่
ครับผม อ่า
คำว่าเซลฟี่คงไม่ต้องแนะนำแล้วน่าจะรู้จักกันละ
ตอนตอนนี้คนทุกคนคงรู้แล้วล่ะนะครับ
นะครับก็คือการเอาโทรศัพท์มือถือถ่ายรูปตัวเอง
ฮะ
ไม่ต้องให้ใช้คนอื่นถ่ายให้
ใช่ครับ
ถ่ายรูปตัวเองเงี้ยนะครับ Apple นะครับก็คือเขามี App Store ที่ดาวน์โหลดแอปกันมีหลาย category เราไม่ว่าจะเป็น
ใช่
category บอกว่าเพื่อสุขภาพบ้างเพื่อการศึกษาบ้างเล่นเกมบ้างอะไรอย่างเงี้ยล่าสุดเขาเปิด
อ่ะฮะ
category ใหม่
เป็นแคทพิเศษ
หมวดใหม่ เป็น cat เดียวเลยครับที่ชื่อว่าเซลฟี่นะครับก็คือรวบรวมแอปที่รวมช่วยในการถ่ายเซลฟี่เนี่ยมาอยู่ในหมวดหมู่นี้
ฮะ ครับ
นะครับวันนี้แอปโฟกัสของเรานะครับก็เลยได้โอกาสพิเศษเอาแอปที่สำหรับถ่ายเซลฟี่โดยเฉพาะนะครับหลายๆคนอยากจะอยากถ่ายรูปตัวเองแต่ว่าจะใช้แอปกล้องปกติก็แบบ มันมันธรรมดาเกินไป
คือคือคือจริงๆเนี่ยต้องบอกนิดนึงฮะแอปกล้องทุกอันมันถ่ายได้หมดแหละฮะคือแค่กูแค่ยื่นมือไปถ่าย
อ่ะ ยื่นออกมาห
ก็ได้คัรับ
นหันกล้องเข้ามาแล้วก็กดชัตเตอร์ก็ถ่ายได้หมด
หรือถ้าเกิดว่าใครจะใช้แบบไอ้ที่เราเคยออกรายการนะครับที่มันยาวๆยืดๆอะไรก็แล้วแต่
มีไม้มีไม้ช่วยถ่ายยาวๆอ่า
อ่าอะไรอย่างงี้นะครับแต่แอปพวกนี้นะครับคือออกแบบมาให้มีกิมมิคน่าสนใจสนุกอะไรเงี้ยนะครับ
ตัวแรกนะครับชื่อ Pixer Everyday Photo Reminder
ครับผม Pixer ต้องบอกว่า
นะครับ
Pixer เนี่ยจริงคอนเซ็ปต์ไม่ง่ายๆครับคือหน้าจอเนี่ยฮะมันจะเป็นเหมือนกับการที่คุณแบบมีไดอารี่ส่วนตัว
ครับ
ให้คุณนะฮะก็คือว่าคุณปุ๊บนะครับปุ๊บคุณก็บอกว่าจะถ่าย everyday ใช่ไหมฮะคุณก็เลือกภาพนะครับว่าจะแบบว่าจะถ่ายแบบไหนอะไรยังไงนะครับ แล้วก็ให้ตั้งกล้องคอนเซ็ปต์ก็คือให้คุณถ่ายรูปตัวเองเนี่ยทุกวัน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 
อ่าจริงๆจะบอกว่าแอปเนี้ยไม่เชิงเซลฟี่เท่าไหร่
อืม
คือแต่ว่าคือไม่ใช่ว่าไม่ใช่จุดประสงค์เพื่อเซลฟี่มาโชว์นะครับแต่ว่าเขาจะเหมือนกับว่าตั้งเฟรมว่าถ้าเกิดเราถ่ายรูปหน้าตัวเองเนี่ยเดี๋ยวคุณแก่ลองถ่ายรูปให้ดูนะครับ
อ่ะฮะ เดี๋ยวผมขอนายนะฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปหนึ่งนะฮะ
นี่คือการเซลฟี่สดในรายการนะครับ
ไปหนึ่งนะครับปึ๊บผมต้องเอาหน้าตัวเองก่อน
อ่ะ คือคอนเซปต์ของแอปนี้นะครับเวลาเราถ่ายรูปหน้าตัวเองเนี่ยในมุมเดิมทุกวันในกรอบเท่าเดิมทุกวันนะครับลองคิดดูนะครับว่าถ้าเกิดเราถ่ายมุมนี้เนี่ย ติดต่อกันสักหนึ่งปีนะครับแล้วเอารูปทั้งหมดสามร้อยกว่ารูปมาเรียงรวมกันนะครับมาร้อยรวมกันเป็นคล้ายๆเป็นวิดีโอเร็วๆเนี่ยเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงบนหน้าตาของเราขนาดไหนนะครับมันจะเป็นริ้วรอยต่างๆนะครับผมยาวขึ้นหรือว่าช่วงนี้ไว้หนวดช่วงนี้ตัดผมสั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะเห็นคล้ายๆเป็นพัฒนาการตลอดหนึ่งปีเลย
ใช่ฮะ อืม ใช่ฮะเนี่ยคือคือจริงๆต้องถ่ายไปเรื่อยๆใช่ไหมฮะถ่ายไปปุ๊บเนี่ยปุ่มตรงนี้มันจะมีปุ่ม
นะครับ ฮะ
play คือ play ปุ๊บเนี่ยก็คือแบบว่าภาพบทมาเรียง
ครับ
อืม
ตัวนี้คือ Pixer Everyday Photo Reminder
ใช่ฮะแล้วก็ที่บอก
นะครับ
reminder เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณลืมถ่าย มันจะเตือนบอกเลยครับว่าวันนี้ยังไม่ถ่ายนะไปถ่ายด้วยนะครับแล้วก็คุณสามารถตั้งค่าได้นะครับว่าคุณจะให้เขาเตือนทุกถ่าย
อืม
จะถ่ายแบบรายวันไหมหรืออะไรยังไงนะครับเตือนทุกๆกี่วันว่ากันไป
ครับ
นะฮะ
ที่ดีคือเขาจะมีเฟรมเปรียบเทียบให้นะครับว่าเราจะสามารถถ่ายด้วยเฟรมเดียวกัน
อืม อืม
นะครับเฟรมเดียวกันทุกวัน
ใช่ฮะ
เวลาเอามาเรียงรวมกันเนี่ยมันจะได้ต่อเนื่องกันนะครับเราจะได้เห็นว่าริ้วรอยบนหน้าของเราเกิดขึ้นตรงไหนบ้าง
ใช่นะครับ คือให้เห็นภาพถ้าเกิดว่าดูหน้าจอตรงนี้นิดนึงนะฮะ
อ่า
ถ้าเกิดว่าดูนี้นะฮะจะเห็นภาพเก่าผม
ภาพเก่าเนี่ยเขาจะ
ใช่
จางๆไว้ให้
ใช่ บอกว่าเอาเอาหน้าประมาณนี้นะ อย่างนี้นะ
เอาเอาเอาคล้ายๆว่ากรอบเนี่ยให้จัดภาพให้อยู่ตรงนี้
อืม ครับผม
นะครับเวลาเรายกขึ้นมาถ่ายก็จะได้ถ่ายได้พอดีกับของเมื่อวานอะไรอย่างนี้
ครับผม นี่คือ picture นะครับผมมาฝากไว้ก่อน
นะครับและคุณผู้ชมนะครับถ้าเกิดรู้จักแอปตัวนี้แล้ว
อ่ะฮะ
เริ่มถ่ายเลยครับนะครับแล้วเดี๋ยวอีกสักหกเดือนอีกสักปีหนึ่งนะครับเอามาอวดเราหน่อยนะครับส่งมาให้ดูหน่อย
ครับ อืม
นะครับเราจะได้รู้ว่านี่เอาไปใช้จริงๆนะครับเรามาแนะนำแล้วแล้วก็หลายๆคนเนี่ยอาจจะสนุกกับมันเลย
ฮะ ครับ
นี่คือตัวแรกครับตัวต่อมานะครับชื่อว่า
ฮะ
Daily Everyday Photo Journal นะครับมีคำว่า
ฮะ ครับ
Everyday เหมือนกัน
ตามสูตรครับ ไม่มีอะไรมากฮะ
ครับผม
Everyday Photo Journal ครับ คอนเซ็ปต์ก็คือเหมือนกันฮะ มันทำเป็นไดอารี่ของคุณนะครับแล้วก็มี
อืม
journal ของคุณ สมมติผมเข้า journal ของผมเนี่ยนะฮะ
ครับ
แล้วก็ให้ผมถ่ายรูป ผมถ่ายก็ถ่ายตัวเองก่อน
อ่ะ
จริงๆ ผมเป็นคนไม่ชอบถ่ายรูปเซลฟี่เท่าไหร่นะ อ่ะ ไม่เป็นไรนะฮะ
มา
ก็ทำเป็นเหมือน bookmark ไว้นะครับ แล้วซึ่งพอถ่ายเสร็จปุ๊บเนี่ย เหมือนกันฮะ มันก็จะมีเงาจางๆของรูปที่แล้วมาให้ดู
ครับ
นะครับ คุณสามารถปิดได้ เปิดปิดได้นะครับ แล้วก็มี grid ด้วยนะฮะ
น่า
นะครับ
ก็เหมือนกันครับคือจะได้ถ่ายรูปตัวเองนะครับในเฟรมเดิมได้เรื่อยๆนะครับ
อ่า อืม ใช่นะครับ แล้วก็ที่เจ๋งฮะ ถ่ายวิดีโอได้ด้วยทำทำเป็นวิดีโอเหมือนเดิมได้ด้วยนะครับ คือเอาภาพทั้งหมดมาเรียงกันทำเป็นวิดีโอได้ด้วย
คือตัวแอปเนี่ยทำเป็นวิดีโอให้เลยเสร็จสับ
ใช่ครับผม
นะครับนี่คือตัวที่สองครับตัวตัวตัวที่สามนะครับชื่อว่า Shot ชื่อสั้นมาก
ช็อตเนี่ย อันนี้สนใจครับ
ครับ
คือช็อตเนี่ย คือเมื่อปกติเราถ่ายตัวเองใช่ไหมแล้วก็จบไปตัวเอง
อืม
ช็อตเป็นการเอาของคนอื่นมาให้ดูด้วย นี่คือเซลฟี่ของคนทั้งโลกครับ
อืม
อืม
เป็นโซเชียลมีเดีย
ของคนบ้าเซลฟี่เลยแหละ
ของ คนที่แบบว่า
นะ
ถ่ายรูปด้วยตัวเอง
ใช่ฮะ คุณอยากถ่ายอะไรก็คุณก็ไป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 แข่งกับเขาก็ได้นะครับ
ครับ
แล้วก็คุณก็กดถ่ายรูปก็คือแบบว่าขอบขึ้นตัวเองนะฮะ อันนี้คือผมต้อง sign in ก่อนนิดหนึ่งนะครับ
ก็ต้องมี Account ของเรานิดนึงนะครับจะเป็น Account Twitter ก็ได้หรือว่าจะเป็นใช้อีเมลในการสมัครก็ได้นะครับเสร็จแล้วพอเราเข้าไปปุ๊บคนอื่นๆก็จะสามารถเห็นรูปเซลฟี่ของเราได้ด้วย
ใช่นะฮะ ใช่ครับ ใช่ ผมว่าจริงๆ มันก็คอนเซ็ปต์มันคล้ายๆเหมือนอินสตาแกรมมาแหละ ก็คือแต่ว่าอินสตาแกรมสำหรับผู้เซลฟี่โดยเฉพาะ
อืม น่า
นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่คิดว่าตัวเองแบบเฮ้ยอยากจะอวดหน้าเซลฟี่ทุกวัน แล้วก็ให้มีคนติดตามนี่เลยครับช็อต
จริงๆแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยกระแสของเซลฟี่เนี่ยแรงขนาดที่ว่ามันมีเว็บไซต์นะครับที่จัดทำคล้ายๆเป็นเซลฟี่โอลิมปิกนะครับแข่งแข่งกันถ่ายเซลฟี่ว่าเซลฟี่ของใครเนี่ยแปลกประหลาดที่สุดในโลก
ฮะ ฮะ
แล้วก็สนุกมากฮามากแต่ละคน
แล้วก็มีบางคนแบบว่าถ่ายแบบแบบอารมณ์แบบว่าถ้าจะเอาขนาดนี้เนี่ย แบบว่าเออเรียกรถพยาเออยอมแพ้เถอะนะฮะ
ยอมแพ้คือทุกคนยอมแพ้ นะครับคือเหมือนกับว่าปกติเรายื่นยื่นมือถือไปใช่ไหม
อ่าฮะ
เอานิ้วกดถ่ายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับนี่คือแบบว่าอาจจะใช้แบบใช้เท้า
อ่าฮะ
ใช้เท้าหนีบมือถือไว้หนีบมือถือไว้แล้วถ่ายได้อะไรอย่างนี้
ใช้เท้าเหยียบ หรือบางคนเซลฟี่ขณะขับรถซิ่งอะไรเงี้ยคือซึ่งจริงๆมันมันมันอันตรายนะฮะอย่าไปทำอย่างนั้นนะครับ
อ่า หรือเป็นเซลฟี่ในห้องน้ำนะครับในมุมที่แบบประหลาดประหลาดอะไรอย่างนี้นะครับก็อ่ะก็มีออกมาให้ดูหลากหลายรูปแบบมาดูอีกตัวหนึ่งครับแอปสำหรับเซลฟี่นะครับตัวสุดท้ายก็คือตัวที่ชื่อว่า
ใช่ครับ ครับผม อ่าฮะ
Facetune ครับ
Facetune นะครับจริงๆเป็นแอปที่เราเคยแนะนำไปแล้วใน DigiLife เมื่อนานมามาแล้วนะฮะแต่ว่า
อืม ครับ
Apple หยิบมาเพราะว่าเรารู้ว่าทุกคนเนี่ยเวลาทำเซลฟี่เนี่ยบางทีหน้าฉันวันนี้อ้วน หน้าฉันวันนี้มีกระอะไรอย่างนี้มา
บางทีมันกำหนดมุมได้ไม่มากนะเพราะว่าเซลฟี่เนี่ยมันก็คือได้แค่แขนเราเนี่ยแหละ
ใช่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะฮะ
อ่า
นี่แนะนำ Facetune ครับอ่า Facetune ในเวอร์ชันของ iPhone แล้วก็ iPad ด้วยนะฮะอันนี้เวอร์ชัน
ครับ
iPad ละกันนะครับสมมติ สมมตินะฮะนี่เป็นภาพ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 นะครับ คุณสามารถที่จะปรับได้ตั้งแต่นะฮะอ่า โอ้เยอะมาก มีการเรื่องของปรับสีนะครับ
ครับ
ทำให้ปรับอบอิ่มอะไรเงี้ยนะฮะแต่ว่า
นะครับ
tutorial สนุกมากคือ Facetune เนี่ยเป็นแอปที่แบบว่าถ้าเกิดใครอยากหาแอปแต่งหน้าตัวเองให้เนียน
ครับ
หน้าเอาเอาหน้าคมหน้ากริบอะไรเงี้ยเอาได้หมดครับ Facetune ครบฮะ
ครับ คือจริงๆแล้วที่เหมาะสมกับการเซลฟี่เพราะว่ามันจะเป็นแอปสำหรับแต่งรูปเวลาแบบเป็นหน้าเต็มจอมากกว่า
อ่ะฮะ
นะครับเวลาไปถ่ายรูปวิวอะไรก็ตัวนี้ไม่ค่อยเห็นผลอยู่แล้ว
ไม่ไม่มีประโยชน์ครับนะครับ
นะครับแต่เซลฟี่เนี่ยมันเน้นหน้านะหน้าเราขึ้นทั้งรูปเลยนะครับก็เอามาแต่งนิดนึงผ่านทางแอปนี้
Facetune ครับแต่อันนี้ข้อดีข้อเสียเสียตังค์
อ่า
เสียตังค์นะครับผม
ครับผมนี่คือ
อืม
DigiLife นะครับของสัปดาห์นี้นะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามพวกเราผ่านทางโซเชียลมีเดียได้ครับไม่ว่าจะเป็นทาง Twitter แอท DigiLife ที วี ครับ
กดไลค์นะครับที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ดิจิไลฟ์ทีวี ครับ
รับชมรายการย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube ที่ ยูทูบ ดอท คอม สแลช ดิจิไลฟ์ที วี ครับ
แล้วก็พบกันใหม่นะครับอาทิตย์หน้าวันจันทร์และวันอังคารนะครับเวลา ห้าทุ่มถึงห้าทุ่มครึ่งนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ